ที่ผบชนพลตำรวจโททิติแสงสว่าง ใช้ให้ลูกน้องก็คือผู้บังคับการนหนึ่งพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดา กับผู้กำกับสนห้วยขวางก็คือพันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโน ไปวางแผนทำขายขี้หน้าหลายเรื่อง
ประการที่หนึ่ง
ลบคลิปที่ด่านหน้าสถานทูตจีน
ลบคลิป
ค่ะ
ประการที่สอง
ลบคลิปกล้องบนหมวกของตำรวจที่ด่าน
ที่สาม
กล่อมให้คนขับแกร็บยืนยันว่าดาราสาวไต้หวันเนี่ยเมามาก พูดไม่รู้เรื่อง อยู่ที่ด่านแค่ สี่สิบ นาที แล้วก็อ้างด้วยให้คนขับเนี่ยพูดว่ากล้องหน้ารถบันทึกภาพได้แค่ ยี่สิบ วันดังนั้นก็เลยเก็บภาพไม่ได้
ประการที่สี่
ปล่อยคลิปสารพัดเพื่อดิสเครดิตดาราสาวไต้หวัน
ประการที่ห้า
ตอบโต้แก้ตัวแทนลูกน้องตัวเอง โยนไปว่าสาวไต้หวันแต่งเรื่อง
รีดไถนี่ก็ผิดแล้วนะว่าไปสร้างพยานหลักฐานเท็จนะถ้าใช่นะผมไม่ยืนยันนะ
ค่ะ
คุณชูวิทย์ถ้าเขียนขนาดนี้บอกขนาดนี้ นี่แปลว่านี่เป็นการสร้างพยานหลักฐานเท็จนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเนี่ย
ท่านเห็นท่าไม่ดีค่ะ ก็เลยสั่งการให้ผู้การศูนย์สืบสวนนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรีบบินด่วนไปเพื่อไปสอบปากคำจากดาราสาวไต้หวัน
พร้อมกันกับ
สาวไทยที่ว่าไปเที่ยว